สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
สะพานแดง
สมุทรสาคร เรามาให้อาหารนกนางนวล แล้วไงต่อ วันนี้ The Icon Family จะพาทุกคนมาทำกิจกรรมกันที่สะพานแดง มาให้อาหารนกนางนวลที่ไม่ต้องไปไกลถึงบางปูแล้วนะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่นกนางนวลได้มาที่สะพานแดง ถ้าใครพลาดก็ต้องรอปีหน้ากันเลยนะ สะพานแดงหรือจุดชมวิวโลมา ตั้งอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นสะพานไม้สีแดงที่ทอดยาวขนานไปกับชายทะเล ความยาวกว่า 700 เมตร มองเห็นวิวทิวทัศน์ของชายฝั่งที่สวยงาม สามารถชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นและตกได้ ซึ่งปัจจุบันมีการปรับปรุงทางเดินบริเวณสะพานไม้แดงใหม่ ให้เป็นพื้นปูนซีเมนต์ที่แข็งแรงมากขึ้นแต่ก่อนในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม สายลมและน้ำเค็มได้พัดพาเอาฝูงโลมาเข้ามาเป็นจำนวนมาก จึงได้ชื่อว่าเป็นจุดชมโลมา ปัจจุบันโอกาสที่จะได้เห็นโลมานี่น้อยซะเหลือเกิน และที่สำคัญปีนี้นะครับ มีฝูงนกนางนวลที่แสนจะน่ารักได้พากันมาโชว์ตัวที่สะพานแดงแห่งนี้ จึงทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดฮิตณขณะนี้เลย บริเวณทางเข้ามีลานจอดรถกว้างขวาง และร้านอาหารทะเลที่ให้บริการหลายร้าน มีชาวบ้านมาขายหนังไก่ทอดสำหรับเป็นอาหารให้แก่นกนางนวลแนะนำนะครับให้มาช่วงเย็นๆเพราะว่าอากาศจะได้ไม่ร้อนและนกนางนวลก็จะเยอะ สำหรับการให้อาหารน้องนกนั้นก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน จับอาหารและยื่นมือให้น้องเขามาโฉบแบบใกล้ๆก็ได้ หรือจะโยนขึ้นฟ้าให้น้องเขาโชว์ลีลาการโฉบจิกอาหารกลางอากาศแบบนี้ เขาบอกเลยนะครับว่าน้องเขาสายตาดีมาก แม่นยำสุดๆ แต่ก็มีบางตัวที่โฉบมาแล้วแต่อดอ้าวกะระยะผิดไปหน่อย หรือบางตัวก็แค่บินมาสำรวจ บางตัวก็โฉบมาแต่สุดท้ายจิก เอาไม่จิก ตัวนี้ก็บินมาแล้วบินมาแล้วอ้าวเฮ้ยชะงักเฉย ตัวนี้ก็แค่มาสำรวจแล้วก็บินจากไป แต่สุดท้ายตัวนี้ก็ โฉบไปจนได้ โฉบไปแล้วนะคะรอนานมากกลัวมันจะโฉบมือ นี่ต้องดูผมเป็นตัวอย่างนะครับชเวฟจังหวะมันได้ ถ้าพูดถึงบรรยากาศยามเย็นของสะพานแดงแห่งนี้ขอบอกเลยครับว่าถึงจะไม่ใช่ช่วงที่นกนางนวลมาก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียว ชมกันเพลินๆมาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็จะโฉบไป
นี่มาแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เหมือน เอ้ยคุณพ่อเร็ว
เอ้ยเมื่อกี้มัน
เหมือนเขาแย่นี่ เหมือนเขาจะมาโฉบ
ตัวเดิมตัวเดิมมาแล้วตัวเดิมมาแล้วตัวเดิมมาแล้วหาโลกดูมันเล็งคุณไว้แล้ว มันจ้องจะเล่นคุณแล้วตัวนี้ อ้าว เปลี่ยนแผนนะครับเอาเป็นโยนนะครับ โยนเลยเวลาใกล้ๆมาลองโยนดู โยน
โอ้ยมันจะเห็น
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
มาโฉบมันวิ่งมาโฉบ
หนูโยนให้เขาสิลองโยนให้เขาเขาจะ
โยนเลยโยนเลยอย่างเงี้ย
โยนสูงๆหน่อย โยนสูงๆหน่อยโยนสูงหน่อยลูกโยนสูง
ตกมันไม่เห็น
มันแย่งกันกินอ่ะ
นะ เนี่ยมาแล้วมาแล้วเอาโยนสูงแล้วมาแล้วโอ้โห ให้กับมือได้ให้กับมือได้ให้กับมือหน่อย ดูซิดูซิเผื่อมีบางตัวเอ้ย
ตกเสียงดังเสียงดังเข้าไปเลย
อ้าวตกใจใครเนี่ยนกไปหมดเลยครับเมื่อกี้เราเสียงดังไปหน่อยดีใจนกโฉบอาหารจากมือ
เย้
มาไหมมาไหมมาไหม เฮ้ย สุดยอดนะหนูทำได้อ่ะ
น้ำลายเปื้อนมือ
<laughs> น้ำลายนกเนี่ยนะ คุณแม่ลองให้สักชิ้นหน่อยฮะโชว์หน่อย ผัดกันโชว์ผัดกันโชว์
เขารักเด็ก
นั่นไง ไปแล้ว
อยากได้ภาพนิ่งด้วยอ่ะ
โอ้โห จริงถ้าหนูโปรยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันตามไปเรื่อยๆอ่ะ แม่ นี่คือการล่อนกมา <laughs> เราแย่งลูกค้ามา
แล้วก็หมดพอดี แล้วหนูจะล้างมือไง
มันยาวไปถึงไหนครับเนี่ยสะพานแดง
สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยาวมากนะครับยาวมาก กลุ่มนกพวกนี้ก็จะตามเรามาเรื่อยๆเพราะเรายังมีอาหารให้เขาอยู่
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
ยังไม่หมด
เนี่ยอันนี้สวยอะที่เขาเกาะอยู่บน เกาะอยู่บนเนี้ยค่ะ
อะไรนะคะ อ๋อเขาเกาะอยู่บนตอไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
แต่ตรง
เราต้องเดินไกลๆให้ทีละนิดทีละนิดแหละมันจะได้ไม่หมดไหว
โอ้ยไม่เหลือแล้วลูก หมดแล้ววาย
การได้มาเที่ยวสะพานแดงในครั้งนี้ แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา สะพานแดงในมุมมองของครอบครัวเราไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดชมวิวอีกต่อไป ภาพความสวยงามของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับขอบฟ้า กับสะพานไม้สีแดงที่ทอดยาวสุดสายตา เป็นภาพที่สวยงามลงตัวและโรแมนติกสุดๆ บรรยากาศยามเย็นกับแสงสีทองที่สะท้อนกับพื้นน้ำกับสายลมธรรมชาติที่พัดผ่าน ยิ่งเราได้ใกล้ชิดและสัมผัสกับธรรมชาติมากแค่ไหน เราก็ยิ่งจะมีพลังใจเพื่อต่อสู้กับสิ่งต่างๆในแต่ละวันได้มากขึ้นเท่านั้น
ว้าวพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ
เป็นวิวดีมากบรรยากาศดีมาก
ใช่ ยิ่งช่วงนี้นกมาด้วยเนาะแล้วก็
แต่ตรงนี้เราเดินมานะครับไกลจาก คน หมายถึงว่าไม่ใช่จุดบริเวณที่ให้อาหารนก
ใช่ตรงนี้นกก็เลยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่แต่เดี๋ยวเรากลับไป ตรงนู้นดีกว่าอ่ะครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงจุด ให้อาหารนกที่มีนกเยอะๆดีกว่านะครับพระอาทิตย์ตกแล้วรับขอบฟ้ายังอุ้ย
ใช่แล้ว
ดวงกลมโตเลย
สวยเลย
สวยเลยสวยเลยโอเคโอเคไป ไปงั้นเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารเพิ่มดีกว่าครับโอเคไหม
โอเค
โอเคไป
แล้วสายเปย์
สโลแกนว่าไงนะ
ให้นกอิ่ม
ไอ้นกอิ่มคนอด ไป
ไม่เป็นไรเราสายเปย์
โอ้โหเป็นไงอ่ะ จบเลย จบเลย ตอนแรกเราซื้อแคบหมูอันยาวๆมาแบบว่าจะได้จับถนัดให้นกกินนกไม่กิน <laughs> ถ้าเด็กกินแทน <laughs> โอ้ยนี่มันอาหารนก
คนกินแทน
ใช่ไหม แคบหมู นะนกไม่กินก็คนกินไป โอเค เรามาปิดกล้องดีกว่า วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมกิจกรรมเราให้อาหารนก
สนุก มัน
ดีค่ะอากาศดีเลย
นี่ดูก็ก่อนดูซะก่อนว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะ นี่คนยังอยู่คนยังอยู่คนยังมีอยู่แล้วก็นกก็ยังมีอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็นกออกไปนอนกลางทะเลแล้วนะครับ
ใช่นกมันน่ารักดีนะคะเหมือนเป็ดเลย
เขาก็แม่นนะเวลาเขามาโฉบ สายตาเขาดีมากครับยังไงก็แวะมาเที่ยวได้ไม่ไกลที่นี่แค่ สมุทรสาครนะครับ
สาคร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบา ย